วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับถึงเรื่องของนโยบายนี้แล้วแนวทางหลังจากนี้ต่อไปจะเป็นอย่างไรมาแลกเปลี่ยนข้อมูลแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับแขกรับเชิญ2ท่านของเราในรายการวันนี้นะครับท่านแรกต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.โอฬารถิ่นบางเตียวอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับดร.พร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตสสพรรคเพื่อไทยอดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยอยู่กับเราแล้วเช่นเดียวกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทั้งสองท่านจะร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้เกี่ยวกับนโยบายนี้แน่นอนครับนโยบายนี้ทั้งสองท่านครับอาจารย์ครับ มันจะมีประโยชน์อย่างมากกับคนยากคนจนทีนี้เนี่ยผมอยากจะโยงไปนิดนึงก่อนหน้านี้มันเกิดเหตุการณ์ กับคุณยายท่านหนึ่งวัย71 ปีที่ฉะเชิงเทราคุณยายเนี่ยกระโดดลงแม่น้ำเลยครับไปคว้าเอาเงินไปตามเอาเงินแบงค์พัน นะฮะแล้วก็คุณยายบอกว่าชีวิตเนี่ยลำบากเหลือเกินวันนี้นะครับ จะพูดคุยกับคุณยายฟังเสียงสะท้อนจากคุณยายในฐานะ ที่คุณยายเป็นหนึ่งในประชาชนที่ตอนนี้ลำบาก พูดง่ายๆว่ายากจนเลยก็ว่าได้ครับ โครงการนี้นโยบาย 10,000 บาทนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณยายมากน้อยแค่ไหนคุณยายจะคิดเห็นอย่างไรบ้างพูดคุยกับคุณยายนะครับตอนนี้คุณยายอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับคุณยายพยุงขันชัยหรือยายปรุงวัย71 ปีครับคุณยายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณยายได้ยินผมชัดเจนนะครับ
ได้ยินค่ะ
ครับคุณยายครับ วันก่อนคุณยายกระโดดน้ำไปตามเอาแบงค์พัน ทำไมคุณยาย
ใช่ค่ะแบงค์พันมันปลิวออกจากกระเป๋าเสื้อค่ะ ลงแม่น้ำค่ะ
ครับ
ยายตกใจเพราะยายไม่มีแบงค์พันน่ะใบเดียวมีเศษเหรียญอยู่10 บาทแล้วก็แบงค์พันใบปลิวยายก็ร้องให้คนช่วยแต่คนก็วิ่งมาไปหาไม้จะเอามาช่วยยายเอามาช่วยเขี่ยให้ยายเขาก็เห็นกันทั้งนั้นแล้วค่ะก็วิ่งมานี่ยายทนไม่ได้นะยายลืมตัวว่ายายว่ายน้ำไม่เป็นกระโดดน้ำลงไปตูมเลยจมลงไปเลยนะ
ครับ คือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยแม้กระทั่งว่าตัวเองว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยก็ไม่ได้คิดเลย
ไ
ไปตามเอาเงินก่อน
ม่ได้คิดเลยค่ะ ยายไม่ได้คิดเลยยายนึกอย่างเดียวว่ายายจะต้องเอาสตางค์แต่หารู้ไหมว่ายายอายุขนาดนี้แล้ว ลงไปได้ยังไงยายเวลาเขาช่วยเหลือขึ้นมาแล้วเนี่ยยายถึงมาคิดได้คุณโน้นก็ว่ามันไม่ห่วงชีวิตแต่ยามที่จนน่ะไม่มีสตางค์ค่ะลูกลำบาก
อืม ครับ ครับ
ลำบากมากยายหาเช้ากินค่ำใครจ้างทำอะไรยายก็ทำเท่านั้นแหละค่ะเพื่อให้ได้เงินรับจ้างเขาขายข้าวโพดที4
ครับ
พวง 5 พวงเดินขายได้พวงหนึ่ง 2-3 บาทรับจ้างเขา ขายลอตเตอรี่ก็ไปขอเขาทีละ5 ใบ 10 ใบขาย
ครับ
อย่างนี้ค่ะยายไปทำทุกวันเพื่ออยากจะได้ให้ไม่ได้เงินพระเจ้าซักผ้ายายก็ไปพระเจ้าทำอะไรยายก็ไปทำ
เงิน1,000 นี่คือจากที่คุณยายไปทำงานใช่ไหม
ลำบากค่ะ ค่ะ
คุณยายตอนนี้ลำบากยังไงบ้างเนี่ยแต่ละวันก็ต้องรับจ้างทำนู่นทำนี่
ก็ได้อยู่ เรื่องการเงินใช่ไหมคะยายก็ได้อยู่แล้วเรา70
ครับ
80 60 50 บาทอย่างเงี้ยค่ะลูกต่อละวัน
อืม
ก็พอได้แล้วช่วงเย็นยายก็ซื้อกับข้าวกลับมา
ครับ
ยายไม่มีบ้านจะอยู่แล้วค่ะยายอาศัยเขาอยู่ก่อนนี้ยายเคยทำโรงหนังภาพยนตร์ที่กิติอะค่ะตอนสมัยยายยังสาวๆนี่ยายแก่แล้วโรงหนังเขาก็ปิดเขามี
ครับ
ไม่มีหนังฉายแล้วยายก็ขออาศัยเขาอยู่ เขาก็เมตตาก็ให้อยู่อะค่ะอยู่แบบห้องเล็กๆเนี่ยค่ะที่ยายอยู่
อืม
ก็อยู่ห้องที่เขาเก็บของยายก็รื้อของรื้ออะไรออก
ครับ ครับ
แล้วก็อยู่ค่ะ
ครับคุณยายที่บ้านอยู่กันกี่คนเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้ก็อยู่กัน มันอยู่ยายอยู่คนเดียวในห้องแต่ลูกสะใภ้ กับสามีเขาก็ อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะแต่ลำบากอะค่ะ
ครับ อืม
มันเป็นห้องก็เป็นห้องที่คืออาศัยเขายายอยู่เป็นจั่วแหลมๆมาจั่วแบบที่ว่าเขาคนน่ะเขาไม่ค่อยให้เข้าไปอยู่หรอกมันเป็นที่ที่ว่าแหลมๆค่ะ
ครับ อืมคุณยายอยู่กันกี่คนในครอบครัวเนี่ยครับ
ทั้งหมดก็5 คนค่ะ
ครับ
จาก กี่คนเนี่ยเนอะ1 2 3 4 5 คน
อืม อืม
5 คน5 คนค่ะลูก
ครับเข้าใจความลำบากของคุณยายนะคุณยายได้ดูข่าวไหมเขา รัฐบาลเขาจะแจกเงิน10,000เนี่ยคุณยายทราบข่าวไหม
ทราบค่ะยายทราบข่าวแต่ยายก็อยากได้แหมยายก็ภาวนายกมือไหว้ยายก็สวดมนต์ว่าเพื่ออยากจะได้ขึ้นมาก็ได้ยังมาเอาไว้กินไว้ใช้ไว้ซื้อของ
ครับ
ซื้ออาหารการกินเนี่ยค่ะลูกแต่ว่า
อืม
ยายก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ค่ะยายก็พูดตรงๆนะคะลูกยายก็ไม่รู้
ครับ ครับถ้าคุณยายได้เนี่ยครอบครัวคุณยายมีอยู่ 4-5 คนใน 40,000 50,000 เลยนะ
ไม่ถึงอะค่ะไม่ถึง อย่างลูกชายที่บางครั้งเนี่ยยายก็เขาช่วยยายก็ขอเขาทีก็20-30 บาทเพราะว่าเขามีภาระเขาก็ได้เงินเดือนเดือนละแค่ หมื่นเท่าไหร่12,000ถึงหรือเปล่าไม่ทราบค่ะ
เออเออแต่ว่าถ้าเขาจ่ายเนี่ยเขาจ่ายให้คนละหมื่นไงคุณยาย รวมๆกันเนี่ย
ค่ะ
4-5 คนเนี่ยในบ้านเนี่ยก็ได้หลายหมื่นเลยนะ แบ่งเบาภาระไปได้เยอะ
ถูกค่ะ ค่ะ
เออเอาตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับคุณพร้อมพงษ์จากพรรคเพื่อไทย คุณยายมีอะไรจะฝากไปถึงพรรคเพื่อไทยฝากไปถึงรัฐบาลไหม
ค่ะ
จะได้เงินเมื่อไหร่10,000จะได้ไหมหรือตอนนี้ลำบากยากจนยากเข็ญยังไง ฝากบอกคุณพร้อมพงษ์ได้เลยฮะ
ก็อยากบอกท่านว่าจะมีโอกาสได้เมื่อไหร่คะก็เงินนี้เป็นเงินที่ว่าต่อชีวิต เรื่องค่ากินค่าอยู่ครอบครัวลูกอะค่ะ
อืม คุณพร้อมพงษ์คุยกับคุณยายนิดหนึ่ง
ก็อยากให้ รัฐบาลช่วยเหลือนะคะ
ครับครับ
คุณยายปรุงครับคุณยายถ้าได้เงิน10,000เงินดิจิตอลนะครับคุณยายจะเอาไปทำอะไรครับ
เอาไว้ใช้จ่ายภายในครอบครัวค่ะไว้ซื้ออาหารการกินทุกๆอย่างเนี่ยค่ะข้าวของที่ว่าเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยใช้ เครื่องข้าวสงข้าวสารอะไรทุกอย่างเลยค่ะ เครื่องครัวเครื่องใช้จ่ายเนี่ยค่ะลูกเอาไว้กินไว้ใช้ซื้อกับข้าวซื้ออะไรไปเนี่ยวันๆหนึ่ง
นอกจาก คุณยายครับ นอกจากจะไป ใช้จ่ายแล้วเนี่ยก็สามารถจะไปลงทุนคุณยายจะลงทุนอะไรได้บ้างไหมครับ ที่จะทำที่คุณยายบอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่ทีหนึ่ง3 ใบ 5 ใบแล้วก็มาต่อยอดขายลอตเตอรี่เนี่ย
ยายได้ค่าเดินได้เขาให้ค่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ3 บาทบ้างบางเจ้าเขาก็ให้ยาย5 บาทบ้างนะคะยายอยากที่ว่ามีได้สักทีสัก300 ใบหรือ200 ใบอ่ะยายก็เดินขายยายก็คนเขาก็สงสารยายเพราะว่าเขาเห็นยายอยู่ตามตลาดอย่างเงี้ยยายก็ขายได้อะค่ะ นี่ ยายอยากได้มีอาชีพอย่างนี้ค่ะแต่ยายไม่มีวาสนาค่ะ
ครับ ครับครับ
คือถ้าได้เงิน 10,000 ไปคุณยายก็สามารถจะนอกจากบริโภคเอาไปใช้จ่ายแล้วประจำวันแล้วเลี้ยงครอบครัวแล้วก็สามารถลงทุนได้ด้วย
ครับ อืม
ใช่ครับถ้ารวมกัน5 คนก็
ค่ะ
50,000 ก็จะนอกจากขาย
ครับ
ค่ะ
ลอตเตอรี่ก็ยังทำมาค้าขายอย่างอื่นได้
ไปลงทุนทำอะไรได้นะคุณยายนะเดี๋ยว
ค่ะ ยายยัง ทำกับข้าวขายได้นะถ้าให้ลูกไปซื้อกับข้าวยายไปจ่ายกับข้าวอ่ะ
อืม ใช่ใช่
ไม่ค่อยได้แต่ว่ายายยังทำกับข้าวขายได้
ครับ คุณยายผมขอเวลานิดเดียวสุดท้าย คุณยายคาดหวังแล้วรอคอย เงินหมื่นนี้ขนาดไหนครับคุณยาย
โอ้โหรอคอยมาตั้งแต่ ที่ยาย ไปเลือกตั้งเลือกอะไรแล้วได้ยินที่ว่าได้นั่นได้อะไรว่าจะช่วยเหลือเนี่ยค่ะโอ้ยายก็ดีใจภาวนาและยายก็ผิดพลาดมาตลอดเวลาก็ไม่ได้สักทีหนึ่ง
เอาเดี๋ยวบ่าย 2 โมงนี่คุณยายบ่าย 2 โมงท่านนายกจะบอกแล้ว ว่าจะได้เมื่อไหร่วันไหนจะจ่ายยังไงเดี๋ยวคุณยายรอฟังนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยวยังไงพูดคุยกันอีกทีนะคุณยายนะ
ค่ะ
ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณยายนะครับให้เกียรติพูดคุยกันขอบพระคุณดูแลสุขภาพด้วยนะครับคุณยายครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ยายขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ นี่ฮะ อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ว่าสะท้อนให้เห็นถึงความยากลำบากนะครับของประชาชนในตอนนี้